ข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 5 เหมือนศีลข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 และข้อ 5 ของศีลห้า ที่แปลกกันคือข้อ 3 ศีลห้าข้อ 3 นั้น ให้เว้นจากการประพฤติผิดประเวณี ในผู้ที่มิใช่คู่ของตน แต่ถ้าเป็นคู่ครองของตนแล้วไม่ห้าม แต่สำหรับศีลข้อ 3 ของอุโบสถศีลนั้น ให้งดเว้นจากการเสพประเวณีโดยเด็ดขาด แม้ในคู่ครองของตนเองก็ตาม จึงจะชื่อว่า พรหมจริยา คือประพฤติอย่างพรหม ส่วนที่เพิ่มเข้ามาคือศีลข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 ตามที่ได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้น วัตถุประสงค์ของการรักษาอุโบสถศีลหรือศีลแปด ก็เพื่อทำให้จิตใจสงบ ไม่ขวัดแขว่งฟุ้งซ่านไปในเรื่องกามารมณ์ โดยศีลข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 จะสนับสนุนให้รักษาศีลข้อ 3 ได้ง่ายขึ้น ทำให้ใจหยุดนิ่ง เข้าถึงธรรมได้ง่าย โดยปกติในวันพระ พุทธศาสนิกชนที่สะดวก ก็จะพากันแต่งตัวด้วยชุดขาว ไปสมาทานอุโบสถศีลและฟังธรรมที่วัด แล้วพักอาศัยอยู่ที่วัด วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้าไม่ได้ไปวัด อยู่ที่บ้าน ก็จะตั้งใจสมาทานศีลด้วยตนเอง จะเปล่งเสียงกล่าวคำอาราธนา หรือเพียงแต่ตั้งเจตนาไว้ก็ได้ทั้งนั้น การรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั้น จะต้องไม่ให้ศีลของเรามีตำหนิ คือไม่ให้ขาด ไม่ให้ทะลุ ไม่ให้ด่างพร้อย บุคคลที่รักษาอุโบสถอย่างดีแล้ว เมื่อตามระลึกนึกถึงความบริสุทธิ์ของศีลของตนเอง ย่อมมีจิตผ่องใส ไม่เศร้าหมอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสอุปมา ถึงอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลไว้ว่า ถ้าจะนำมาเปรียบกับสมบัติของพระราชา ที่แม้จะครองความเป็นใหญ่ถึง16แคว้น ก็ยังไม่ถึงเสี้ยวของผลบุญ อันเกิดจากการรักษาอุโบสถเลย เพราะสมบัติมนุษย์ เป็นสมบัติหยาบ เหมือนสมบัติของคนกำพร้า มีความสุขได้ไม่กี่ร้อยปี ก็ต้องพลัดพราก ซึ่งเทียบไม่ได้ กับการได้เสวยทิพยสมบัติอันยาวนานในสวรรค์ ที่เกิดจากอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถ การรักษาอุโบสถศีลนี้ แม้ว่าจะมีโอกาสรักษาได้ไม่นาน แต่กลับสามารถส่งผล ให้มีอานิสงส์มากมาย เกินควรเกินคาดได้ ดังเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในสมัยพุทธกาล ดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ ในครั้งพุทธกาล มีดาบส500ท่านออกจากป่า มาพักอยู่ในอุทยานของเศรษฐีประจำเมืองโกสัมพี ขณะที่อาศัยในอุทยาน ได้เห็นต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง จึงพากันไปนั่งที่โคนต้นไทรนั้น หัวหน้าดาบสรำพึงว่า นะเทวดา ผู้สิงอยู่ในต้นไม้นี้นะ คงเป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ ถ้าหากเทวดาตนนี้นะ หาน้ำมาให้พวกเราดื่ม ก็น่าจะดีไม่น้อย เทวดา ทราบความต้องการของดาบสนั้นแล้ว ได้นำน้ำดื่มมาให้สมใจนึก แต่ก็มิได้ปรากฏตัว เหล่าพระดาบส คิดถึงน้ำอาบหรือโภชนาหารชนิดไหน เทวดาตนนั้นก็รู้วาระจิต จึงเนรมิตสายน้ำ ให้ไหลออกมาจากระหว่างคบไม้ และเนรมิตโภชนาหารมาถวาย ตามที่พระดาบสปรารถนาทุกประการ พระดาบสจึงคิดกันว่า เทวดาตนนี้นะ ช่างดีเหลือเกิน ให้ทุกสิ่งที่เราต้องการ ตอนนี้นะ เหลืออย่างเดียว คือพวกเราอยากจะเห็นเทวดาจังเลย ถ้าเทวดามีจริงเนี่ย ก็ช่วยปรากฏกายให้เราดูหน่อยเถอะ เทวดาก็ไม่ปฏิเสธ โดยได้ชำแรกลำต้นไม้ออกมาปรากฏให้เห็น มีเครื่องประดับตกแต่งสวยสดงดงามกว่ามนุษย์ทั่วๆไป เล่นเอาเหล่าพระดาบส ตะลึงในความอัศจรรย์ไปตามๆกัน และได้ถามบุพกรรมของเทวดาว่า ท่านเทวดา สมบัติของท่านน่ะมีมากมายนัก พวกเราอยากจะทราบว่า ท่านทำบุญอะไรมาหรือ เทวดาเขินอายไม่กล้าบอก เพราะเห็นว่ากรรมที่ตัวเองทำนั้นน่ะ เล็กน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับบุญที่เทพตนอื่นๆ ได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนา แต่เมื่อถูกพระดาบสเซ้าซี้บ่อยๆ จึงเล่าสู่กันฟังว่า เมื่อก่อนนี้น่ะ กระผมเอง เคยเป็นคนงานในบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทำหน้าที่เป็นคนหาฟืน ต่อมาเมื่อถึงวันอุโบสถ กระผมคนเดียว ที่ลุกขึ้นไปทำงานหาฟืนแต่เช้าตรู่ เมื่อกลับมาจากป่าในยามบ่าย เห็นคนในบ้าน รักษาอุโบสถศีลกันทุกคน โดยการงดอาหารหลังเที่ยงเป็นต้น เนื่องจากกระผมเองเนี่ย เพิ่งสมัครเข้ามาทำงาน จึงไม่รู้ธรรมเนียมของบ้านหลังนี้ จึงได้ถามบริวารของท่านเศรษฐีว่า ทำไมในวันนี้นะ ทุกคนในบ้านเงียบผิดปกติ และก็ดูเหมือนว่า จะเตรียมอาหารไว้ให้กระผมคนเดียว บริวารนั้นก็ตอบว่า วันนี้น่ะเป็นวันพระ ทุกคนในเรือนนี้น่ะหยุดงานเพื่อรักษาอุโบสถศีลกัน แม้เด็กที่ยังดื่มนมอยู่นะ ท่านเศรษฐีก็ให้ดื่มปานะ มีเนยใสเนยข้น น้ำผึ้งและน้ำอ้อย เพื่อฝึกให้เด็ก รักษาอุโบสถศีลตั้งแต่เล็กๆ ท่านเศรษฐีจึงสั่งให้ฉันได้จัดอาหารมาเพื่อนายคนเดียวเท่านั้น